เก็บมะละกอให้พี่มดแล้วก็พี่มดตำ ส้มตำให้กินเนาะ
โอเคค่ะ
นี่ตรงนี้มะละกอเยอะเลยนะคะของ แม่ปลูกไว้
ชอบใจมะระขี้นกน้องแพะอะเยอะมากเลย
เอาสิเอากลับไปกินไหม
ผักใส่น้ำมันหอยอ่ะอร่อยมาก
อ่ะผมเหรอโย่
มันขมแต่มันอร่อยมันแบบ ไม่รู้อ่ะพี่ชอบมากเลยแม่พี่ก็ชอบกิน
โอ้
เนี่ยดูสิ
เอาไปกินไหมเอาไปกินไหม
มีเต็มเลยอ่ะ หื
เอาไปกินไหม
ไปกินที่บ้านเหรอ
พี่มดไปทำไปกินไหม
อู้ต้นมะละกอสูงมากเลย ดูสิคะ
ไม่ถูกครับ
หนึ่งสองสาม ว้าวตกลงมาแล้วนะคะ เก่งมาก
มะละกอไรแล้วก็มุกเลยนะ โอ้ที่จริงมันตกเยอะมากเลย
ดูสิคะใบมะระขี้นกนี่คือ เต็มไปหมดเลย
เอาไหมเอาไปกินเอาไปกิน ได้มะละกอแล้วนะคะไหนพี่มดไปตำมะละกอให้กินเนาะ
โอเคค่ะไป
ไป นี่ค่ะสับมะละกอรอพี่มด ไม่พอตอนนี้คือฝน
ตกค่ะ
ตกนะคะเดี๋ยวกลับไปนี่สงสัย พี่มดได้เข็นรถแน่ ฝนมาแล้วนะคะตอนนี้คือรถพี่มดอะใส่โซ่ไม่ได้อีกต่างหากนะ แต่ลองใส่โซ่แล้วใส่โซ่ไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ
เข็นตลอดทางนะคะ
ต้องเข็นแน่งานนี้มือนะ ตอนนี้คือบรรยากาศน่านอนมากฝนก็ตกนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ร้องเพลงให้ฟังนะเราสับมะละกอไป
เดี๋ยวพี่ไปหลับรอนะ
นี่ค่ะพี่มดกำลังจะส้มตำให้กิน
ตำส้มตำนะคะใส่เกลือนิดนึงนะคะนี่แบบธรรมชาติเลยนะคะ
ธรรมชาติมากไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่มีปลาร้านะคะ มีพริกเกลือกะปิค่ะ นี่ใส่เกลือลงไปแล้วนะ
อันนี้จะบอกว่าแม่สีเรือนนะคะแม้จะเดินเหมือนผู้ชายแต่ก็แม่สีเรือนเอาลง
บ้าพัง
อลังการงานสร้างมากเอาละละน่ากินน่ากิน
รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย
เปรี้ยวปากไหม น้ำลายจะไหลแล้วพี่มด
ส้มตำบ้านๆเลยนะ
อะไร นี่ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนไม่เคยกินนะคะแบบนี้
อะลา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 
<laughs> ใช่ไหม ลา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 
บ้านๆค่ะบ้านจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่เกลือ
บ้าน ใช่
น้ำพริก อ่ะชิมชิม อร่อยบอนี่ อะไรเปรี้ยวปาก
กินน้ำไหล
กลืนน้ำลายไปก่อน เสร็จหรือยังอ่ะ
นี่ เสร็จแล้ว
อันนี้ไม่มีใครกินกับเราแน่ๆเลย อ่ะ เบีย
รสชาติ
อร่อย
เผ็ดน้ำ
กินส้มตำกันคือ
เติมพลังก่อนกลับบ้าน
ฝนตก กินเยอะเลยนะ นี่ส้มตำบนดอยนะคะไม่โดนอะไรเลยปลาร้าอะไรก็ไม่มี น้ำปลาก็ไม่มีเนาะบ้านแพทไม่กินอะไร
มะนาวก็ไม่มีนะคะ
ไม่มี มีแต่มะละกอ
มะละกอ มะเขือเทศ มีอะไรก็ใส่ไปอะ ส้มตำบ้านนอกค่ะ
เบื่อจีเบีย
หิวแล้ว พวกเราเรื่องครับวะ
มาเดือ ไปเกี่ยวเบีย เผ็ด คือ พี่มดบอกว่าเฮ้ย
พี่หลุดเลยอ่ะ
เลิก มาเดี๋ยวมาดู พี่มดบอกว่า
อากูเหรอ
เดี๋ยว
นี่เหรอแค่
มันจะเคยผ่านแล้ว พี่มดบอกว่าไม่เผ็ด เผ็ดนะ
อืมอร่อยมาก อ่ะกิน
ไม่เป็นไรเกรงใจ
อืม
คือตอนแรกบอกว่า ซื้อเนื้อหมูมานะคะ แล้วก็เตรียม กินหมูกระทะ ก็คือเราก็ได้ตังค์มานิดหน่อยใช่ไหมคะจากการทำ YouTube เนาะแล้วก็ มากับทำส่วนมากก็มีคุณแม่เป็นส่วนร่วมแล้วก็ เราก็ซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆมาให้คุณแม่ค่ะแล้วก็กะว่าจะมาทำกินหมูกระทะ เผ็ด <laughs> แต่ว่าฝนจะตกแล้วค่ะคือเวลามัน ไม่พอนะคะกับนี่เนาะเพราะว่าตอนเย็นต้องลงไปละ
ไม่ใช่ฝนจะตกแล้วมันตกแล้ว
คือตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะก็คือเราก็คิดถึงถนนอะเนาะ <laughs> โอ้ยฟ้าร้องอีกตั้งค่ะ <laughs> อ๋ออันนี้คือพี่สาวบอกว่าใส่แบบนี้เลยนะ
แล้วก็ใส่รสดีใส่ซีอิ๊วเนี่ย
สองห้าแล้ว เนี่ยมันกระทะบนดอย แต่ไม่ใช่ต้องมีแค่คน ต้องเลย ระหว่างรอให้ฝนหยุด ฝนตกทุกคนได้ยินไหมคะฝน
ถนนฉัน
<laughs> พี่มดร้องให้ก่อนละ อันนี้คือหมูกระทะบนดอยนะคะเดี๋ยวย่างให้พ่อกับแม่กินนะคะตอนแรกว่าจะให้ทำเองแต่คือฝนตกค่ะตอนนี้คือเราต้องนั่งต่อ
ตกหนักนี่นะ
ร้องไห้แม่แม่เลย จะไปสามแล้วนะ
เดี๋ยวเราทางกันไม่หลังเราซื้อที่ไหนไปหรอก
เอาไงล่ะพี่เอายังไงล่ะพี่
เอายังไงได้นะ
ตอนแรกว่าจะนั่งกินแป๊บนึงส้มตำเสร็จแล้วก็จะกลับเลยนะคือตอนนี้คือฝนตก
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันละ
ตกละ ตกหนักด้วย
งานนี้มันแน่
ที่ไหน
การรู้นะ พี่มดต้องเจออีกแล้ว
เพิ่งไป วัดถนนมาเอง
ตะเกียบมาแล้ว ไม่ต้องซื้อเอา สาวทำให้ ลึกไปถึง
ถามแล้วล่ะ
สงสัยฝนเนี่ยต้อนรับพี่มดแน่ๆใช่ไหม
ต้องรับทุกที่อ่ะพี่ไปอ่ะ
พี่มดเป็นคนน่ารักไงก็เลยต้อนรับอย่างดี
ขอบคุณค่ะ หลังไม่ต้อง
หมูกระทะบนดอยหมูมะ เดี๋ยวต้องทำซุกี้ให้แม่นะ
ไม่ใช่อีหมูกระทะบดด้วย เตะแล้วแหละ
ฮะ เดี๋ยวละ
อยู่หัวแม่อู้แน่
ไอ้เครื่องเว้ย
หมูกระทะบะมั่วฐานโช
นี่ไงหมูกระทะบนดอย ไม่เหมือนที่อื่นไงนี่นะ
อันเนื้อแล้วนะคะนี่แหละ อันเนื้อแล้วควันเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้จะแก้เลยนะ โอ้ มากเลย มันไม่ยก ส้มตำก็อยากกินหมูก็อยากกินเนาะ ต้องเติมพลังเยอะๆเดี๋ยวกลับไปต้องเข็นรถ
นั่งเงียบแต่เมื่อกี้นะ
มันจะรู้สึกตา ไม่จะรอโซ่ในไฟได้สบายเลยนะ เดี๋ยวเอาเนื้อให้พ่อก่อนเนาะ ให้พ่อกับแม่ก่อนเลยพ่อเอาให้พ่อกับแม่ ถูกแล้ว อันนี้หมูกระทะบนดอยนะคะอาจจะไม่ค่อยมีใครเห็นนะปกติก็ไปกินในร้านเลยนะ เดี๋ยวเอา เนื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ เพราะว่า จะไปกินข้างล่างบ้านก็ไม่ได้นะคะตอนนี้ฝนตกนะตอนแรกว่า จะเอาบรรยากาศข้างล่างค่ะที่แบบนั่งกินหมูกระทะแบบชิลๆที่ไหนได้คะฝนตก คือฝนไม่หยุดเราก็ต้องกลับนะคะ ใจมากๆนะคะก็พาพี่มดนะคะขึ้นมาบ้านแพทครั้งแรกเลยนะคะก็
ใช่
พี่มด ภูมิใจกับการเดินทางครั้งนี้มาก
ใช่ภูมิใจมากค่ะ ต้อนรับด้วยแบบถนนที่แบบ
ดีมาก
ดีมาก แล้วก็ปิดท้ายด้วยฝนตกทิ้งท้ายค่ะ ก่อนจะกลับนะคะ เป็นการที่ประทับใจมาก
พี่มดชอบมากเลยนะคะเนี่ยทางบ้านแพท
ชอบมากเนี่ยลุยจริงๆ
แล้วก็เราก็วันนี้เราก็ไม่
แต่ไม่เข็ดนะคะมีโอกาส
ยังไม่เข็ดจะมาอีกใช่ไหม
ใช่ใช่มีโอกาสจะมาอีก
โอเคได้ โอ้ยหนูชอบเลยถ้างั้นอะ หยุดแล้วฝนหยุดแล้ว ตอนนี้คือฝน
มันไม่เป็นอุปสรรคต่อสายลุยหรอก
เออเนาะใช่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกางเกงน้องก็จะฉีกแล้วตัวเนี้ยโอ้โห อันนี้กางเกงน้องชายใส่กางเกงน้องชาย เพราะ กางเกงที่ใส่มาตัวนั้นเอวมันหลวม ผอมลง มากนะคะก็มาถ่ายบรรยากาศกลับมาบ้านครั้งนะคะแล้วก็พาพี่มดเที่ยวด้วยนะคะมาเที่ยวบ้านแพทพ่อก็กินหมูกระทะนะคะ หมูกระทะบนดอย บรรยากาศเป็นไงคะหมูกระทะบนดอย คุณแม่หลับ
ตอนนี้คุณจุ๊บแค่พี่บุญรอซิเนี่ย สวัสดีค่ะ เออเมื่อน้ำหนักมือกันเนี่ย
นี่พี่มดทำอะไรคะเนี่ย
แต่เดียว
เลี้ยวมาไปเนี่ย ช่วงนี้เด็กๆกลับมาอยู่บ้านนะคะฝนตกก็ พอไปกินหญ้าเสร็จก็กลับมาอยู่บ้าน แย่งกันกินละ
จะกินพี่เข้าไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็หาย เรียนสตาร์ไร เฮ้ย นั่น นี่ค่ะเขาบอกว่า นี่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเราเป็นหูดปะกอยเลย ปะกอยเลยเนาะ เขาเรียกว่าหูดเหรอ เมีย ปะกอยเลยปะเนาะก็เลย ปะแต่ละปะ ปะทุปะมือทุนะปะมือปุ่นนั่นเลยจ้าแต่ห้ามาเลยเนาะ
ถ้ามาที่วัดอะ
ห้าไม่แต่ก่อนของน้องมีเยอะมากเลยนะเขาเรียกว่าหูดไหมก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะเรา
ถูกนั่นแหละถูก
นั่นแหละแล้วก็ของแพทอะเป็นนิ้วค่ะตามนิ้วเยอะเลยแล้วก็แม่บอกว่าให้เอาควายให้ควายเลียให้นะหายไปเลย นี่ของพี่มดก็มีเม็ดหนึ่งนะ กำลังให้ควายเลียเป็นไง <laughs> เดียมใช่ไหม
เยี่ยมมากเลย มันจะกินพี่ๆเข้าไปแล้วน่ะดูมองหน้าแต่ละตัวน่ะ
เด็กๆหาเรื่องเหรอลูก ไม่ได้กินเกลือใช่ไหมเดี๋ยวเอาเกลือให้กิน นี่ เรา เพราะว่าปกติแล้ว ถ้าฤดูฝนใช่ไหมคะก็ถ้ากลับมาบ้านก็จะเอาเกลือให้กินทีละตัวทีละตัวแล้วก็ ไล่ไปขึ้นดอย ไล่ขึ้นดอย นะดูมีควายอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ไอชิกอเมเทน่าสงสารมากเลย ปาพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว บัลลี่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 ฮะฮะ อะไรนะ ฮะ นี่ค่ะอันนี้กลับมา อันนี้น้องๆกลับมาป่าเก๊กไวย อันนี้น้องๆกลับมายังไม่ครบนะคะยังมีอีกยังแยกพวกไปอีกนะคะ มีแค่นี้กลับมา ไป นั่นแหละ อะไรนะ แค่